ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแชร์วิธีการที่เราจะเซฟคลิปวิดีโอบางส่วนออกไปใช้งานนะครับด้วยแอป lumafusion วิธีการทำทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปสอนกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์งานตัวอย่างนะครับที่นำมาสอนเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ สมมุติว่าเราตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ รูปร่างหน้าตาของตัวงานตัดต่อหรือโปรเจกต์ของเพื่อนๆที่อยู่บนไทม์ไลน์ก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราต้องการจะเซฟเฉพาะแค่ช่วงที่เป็นไฮไลท์หรือว่าเป็นส่วนที่เราต้องการเนี่ยออกไปใช้งานก่อนอย่างที่บอกนะครับ ซึ่งมันจะมีวิธีอยู่ สองสาม วิธีนะครับที่เราจะสามารถเซฟตัวคลิปวิดีโอบางส่วนออกไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันก่อนนะครับ วิธีแรกนะครับในการที่เราจะเซฟงานเฉพาะบางส่วนออกไปก่อนนะครับ ตัวอย่างนี้ผมจะเซฟเฉพาะส่วนที่เป็นไฮไลท์ของคลิปช่วงนี้นะครับ นี่ครับประมาณ ห้า วิ หก วิแรกนี่นะครับ ก็คือส่วนนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้เลยนะครับ วิธีแรกในการเซฟงานก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาแตะที่เครื่องหมาย Multi Select ตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็มาเลือกส่วนที่เราต้องการนะครับ ที่จะเซฟออกไปก็คือแตะค้างบนพื้นที่บนไทม์ไลน์นะครับ หลังจากที่เราแตะที่เครื่องหมาย Multi Select ครับ แล้วก็คลุมเลยแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการแค่ส่วนนี้ แต่ว่าตัวคลิปเสียงเนี่ยมันมีความยาวคลุมไปตลอดคลิปแบบนี้นะครับ แล้วเราต้องการแค่ช่วงนี้นะครับ จะทำยังไงนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นะครับ ย้อนกลับมาก่อนนะครับ ให้เราตัดตัวเสียงเพลงก่อนเลย เราจะตัดให้เพลงดังอยู่แค่ตรงนี้นี่นะครับ ตรงนี้เราตัดเพลงก่อน แบบนี้ครับ แยกก็คือเป็นการแยกเสียงเพลงก่อนนั่นเอง จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับ แตะที่เครื่องหมาย Multi Select แล้วก็คลุมที่ Timeline นะครับ แล้วก็ลากคลุมไฟล์ที่เราต้องการจะเลือกนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเลือกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตนะครับ ต้องเช็คดูดีๆนะครับ ว่าเราเลือกไฟล์เรียบร้อยแล้ว ก็คือมันจะขึ้นกรอบสีขาวๆบริเวณรอบๆไฟล์ที่เราเลือกนะครับ แบบนี้ จากนั้นก็มาแตะที่คลิปบอร์ดด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้เราเลือก Copy ครับ พอเราแตะเลือก Copy เนี่ย ไอตัวที่เรา select ไว้เมื่อสักครู่เนี่ยมันก็จะหายไปนะครับ จากนั้นครับให้เพื่อนๆออกมาที่หน้าโปรเจกต์งานนะครับ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลย ตรงนี้ก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ก็แตะปุ่มบวกไปได้เลย เดี๋ยวถ้าเราเอาส่วนที่เราเซฟเนี่ยมาวางนะครับ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็จะทำการปรับให้เราอัตโนมัตินะครับ ให้ตรงกับโปรเจกต์งานที่เรา Copy มานะครับ มาที่คลิปบอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเลือก Paste ครับรอบนี้ เท่านี้ก็ได้ไฟล์ที่เรา Copy เฉพาะส่วนที่เราต้องการแล้วนะครับ นี่เลยลองเล่นดูนะครับ ทีนี้เราก็ทำการเซฟ ออกไปใช้งานได้เลยครับ โอเค นี่ก็เป็นวิธีการที่หนึ่งนะครับในการที่เซฟงานบางส่วนออกไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองกันนะครับว่าทำยังไง วิธีที่สองนะครับก็ให้เรานะครับ Copy Project อันนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งโปรเจกต์เลยนะครับ ก็ออกมาที่หน้าโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ทำการ Copy ครับ แตะเครื่องหมายตรงนี้นะครับ แตะหนึ่งครั้ง ตัวโปรเจกต์นี้ก็จะถูก Copy มานะครับ ทีนี้เราก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่งของโปรเจกต์นี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ง่ายๆครับ Multi Select เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เลือกครับ เลือกไฟล์ที่เราต้องการจะลบนะครับ แบบนี้ แล้วก็ลบทิ้งได้เลย คราวนี้ก็จะเหลือเฉพาะส่วนที่เราต้องการละ เราก็เซฟออกไปใช้งานได้ครับ เท่านี้เองครับในวิธีที่สองนะครับ โอเค ทีนี้มาดูต่อเนื่องกันเลยนะครับ วิธีที่สาม วิธีที่สามก็กลับไปที่โปรเจกต์เหมือนเดิมนะครับ วิธีที่สามในการที่เราจะสามารถเซฟงานเฉพาะบางส่วนออกไปใช้งานนะครับ ก็ไม่ต้อง Copy Project นะครับ แล้วก็ไม่ต้อง Copy เหมือนวิธีแรกที่เราทำนะครับ วิธีนี้ก็ทำคล้ายๆกับวิธีเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือลบในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปได้เลยครับ แตะเครื่องหมาย Multi Select แล้วก็มาเลือกส่วนที่เราจะต้องการลบออกไปนะครับ แบบนี้ ทีนี้ก็จะเหลือเฉพาะส่วนที่เราต้องการเหมือนเดิมนะครับ ก็มาที่เมนูส่งออกนะครับ แล้วก็เซฟได้เลย ในส่วนของวิธีนี้เนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างกับสองวิธีแรกอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือว่าหลังจากที่เราเซฟไฟล์ส่งออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา กดเครื่องหมาย undo ตรงนี้ครับ หนึ่งครั้ง เท่านี้เองครับ ตัวไฟล์ที่เราลบไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะถูกย้อนกลับมาไว้เหมือนเดิมแล้วนะครับ เงื่อนไขของขั้นตอนนี้ก็คือว่าถ้าเราทำแบบนี้นะครับ เราห้ามออกจากตัวแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าห้ามปิดแอปพลิเคชันทิ้งไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราปิดแล้วเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ไอ้เครื่องหมาย undo เนี่ยมันจะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะย้อนกลับมาที่ขั้นตอนตรงนี้ไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการเซฟวิดีโอเฉพาะส่วนที่เราต้องการออกไปใช้งานก่อนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่เข้ามาชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่ใช้งานเป็นกันอยู่แล้วนะครับสำหรับคนไหนที่มีคำถามหรือว่ามีหัวข้อไหนที่อยากจะให้ผมช่วยทำคลิปสอนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแนะนำกันได้นะครับ ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันไว้ด้วย แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ